ส่วนราชการ ท่านผู้จัดการธนาคารธกสนะครับท่าน ผู้มีเกียรติจิตอาสานะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนที่น่าฮักทุกคนนะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ทางสภาเกษตรกรจังหวัดพะเยาได้ เชิญเข้ามาบรรยายในเรื่องของยุว เกษตรกรกับ การทำการเกษตร นะครับก็เป็นหัวข้อที่ท้าทายนะครับ วันนี้เอาลูกๆนักเรียนมานะครับประมาณ80กว่าคนนะครับก็ น้อยหนึ่งติดที่รถหกล้อกลับล้ำมาได้นะครับตอนนี้น่า จะไปฮับมั่นชุดหนึ่ง นะครับเรื่องของการเกษตรนี่นะครับก็เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญ นะครับวันนี้ ลูกๆนักเรียนวันนี้เรามาอยู่ในป่า นะครับ ป่านี่นะลูกๆครับ คนในยุคโบราณเนี่ยเปิ่นถือว่าป่านี่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตสำหรับเปิ่น นะครับ เปิ่นอยากจะกินอยากจะได้อันหยัง นะครับที่เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตเนี่ย คนโบราณเนี่ยเปิ่นจะเข้าไป เสาะหาเอาในป่า นะครับและปัจจัยที่สำคัญ พื้นฐานก็คือเรื่องของอาหาร คนโบราณก็จะเข้าไปในป่า เสาะแสวงหาอาหารเพื่อมาใช้ในการเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว แต่ปัจจุบันนั้นป่านะเปลี่ยนไป นะครับป่าเนี่ยบ่ได้สมบูรณ์เหมือนป่าในยุคก่อนๆเพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารซึ่งเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญของคนเฮา ก็ปรับรูปโฉมไป อาหารต่างๆก็เริ่ม ไปอยู่ในบ้านคน นะครับด้วยการนำเอาของต่างๆเอาไปปลูกไว้ที่บ้านออกจากป่าไปปลูกที่บ้านและก็เสาะแสวงหา พันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ เอาไปปลูกที่บ้าน ถ้าลูกๆนักเรียนสังเกตให้ดีจะรู้ว่า ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ยืนหยัดมั่นคงอยู่บนโลกเนี่ยคือธุรกิจทางด้านอาหาร นะครับเป็นธุรกิจทางด้านอาหาร นะครับที่จะส่งเสริมให้กับเจ้าของธุรกิจนั้นมีความมั่นคง เพราะฉะนั้น ในส่วนของลูกๆนักเรียนเนี่ย นะครับซึ่งถือว่าเป็นยุว เกษตรกรเนี่ย นะครับ เราก็ต้องลอง ย้อนกลับมามองอาชีพทางด้าน การเกษตรพอละว่า มันมีความน่าสนใจจะได การทำการเกษตรปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าไป อย่างรวดเร็วนะครับอย่างรวดเร็วมากเป็นการทำการเกษตรในเชิงเทคโนโลยีเข้ามาเยอะเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนที่เป็น คนในยุค Gen Z เนี่ย Gen Y Gen Z เนี่ย จะเป็นกลุ่มคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นการทำการเกษตรเนี่ยนะครับจะเป็น บ่ใช่เป็นเกษตรกรแบบใจแรงงานเหมือนพ่อแม่เขาแต่ก่อนละมาเดียวเนี่ย ก็จะเป็นเกษตรกรแบบเทคโนโลยี นะครับคือนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการทำการเกษตร นะครับ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็สามารถที่จะ รดน้ำ พืชผักที่เขาปลูกได้ นะครับกดลิงก์กดไลน์ผ่านแพลตฟอร์มผ่านแอปต่างๆที่จะสามารถดูแล ผลผลิตทางด้านการเกษตรของเขาได้ นะครับดังนั้น ถึงอยากจะส่งเสริมให้ครับลูกๆนักเรียนว่าการทำการเกษตรเนี่ยบัจจัยอาชีพที่น่าอายเลย นะครับบัจจัยอาชีพที่จะทำให้ เขาลำบากยากจนแต่จะเป็นอาชีพใหม่ นะครับ ที่ จะเนี่ยให้ลูกๆนักเรียนนั่นนะครับมีความมั่นคงในชีวิตในอนาคตเพราะจะได้ก็ตาม ทุกคนต้อง กิน นะปัจจัยที่สำคัญคืออาหารนะครับสำคัญอยู่ที่ว่าเขาจะผลิตอาหารออกมาเนี่ย ได้สนองตอบกับความต้องการของคนในยุคปัจจุบันจะได้ บอกว่าจะเป็นเรื่องของ เปิดห้องว่าอย่าง ทางด้านอินทรีย์เนาะผักอินทรีย์อย่างต่างๆนะครับผักปลอดสารพิษนะครับผักที่จะส่งเสริมเรื่องสุขภาพ นะครับสิ่งเหล่านี้เกี่ยวมันว่าลูกๆนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ปัจจุบันเนี่ยโลกแห่งการเรียนรู้เนี่ยมันกว้างและมันเยอะมากนะครับไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรียน ในวิทยาลัยการเกษตรหรือในมหาวิทยาลัย อะไรอย่างต่างๆนะเขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับผ่านสื่อในโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายที่เขาจะแสวงหาความรู้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากลูกๆว่าลองย้อนกลับมาทบทวนมาดูถึงการ ทำอาชีพทางการเกษตร เพราะว่าหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเรามีต้นทุน นะครับเขามีตีบ้านตีไห่ตีนาบ่เหมือนคนอยู่ในใจกลางเมืองใหญ่ๆที่มีแค่บ้านสี่เหลี่ยมลักส่วนใหญ่ก็เป็นปูนไปเห็นหมด แต่เขามีละมีตีไห่ตีนามีของพ่อของแม่อยู่อันนี้เป็นต้นทุนที่สำคัญ นะครับอันนี้เขาได้เปรียบเขาอย่างหนึ่งละ นะครับได้เปรียบอย่างที่สองก็คือเรื่องของเทคโนโลยี นะครับที่ลูกๆได้เปรียบคนในวัยอย่างของครูเนาะ Gen X Gen Y เนี่ยนะครับเขาจะได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาส วันที่ ดีงามในวันนี้ก็อยากจะขอฝากให้กับ ยุวชนเกษตรกรนะคนรุ่นใหม่นะครับได้หันกลับมามองการทำการเกษตร แบบใหม่ๆนะครับเพื่อจะเป็น อาหารเลี้ยงคนในโลกใบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ท่านผอ.นะเจ้า เรียนเชิญปีอาพิทักษ์มุสุนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเขาจะเข้าสู่พิธีการทางศาสนาแล้วนะเจ้า
ครับ ลำดับต่อไปเขาก็ จะเข้าพิธีการในทางพระพุทธศาสนา ไหว้พระและก็ฮับศีลนะครับ ในโอกาสบัดนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอภูกำยาว เป็นประธานจุดเทียนธูป บูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ
ใครสูบบุหรี่ สูบบุหรี่อยู่ด้านหลัง ได้ละได้ละ
ครับต่อไปเราก็อาจจะได้ไหว้พระนะครับพร้อมกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักการะนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินา นะธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักการะนะสัง อภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม